สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวนชวนประชาให้เห็น
รุ่นเดี๋ยวแล้วรุ่นรุ่นก่อนพี่หมู
สวัสดีครับ พี่ต้อยกับพี่สันติครับ
อ่า
เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดกับแปดสิบสี่ ห่างกันเยอะนะ
เจ็ด ก็เฮ้ยแต่ทำทันกันเจ็ด พี่พี่หมูนี่เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดแปด
แต่มามามาจบเอาที่เจ็ดสิบเก้า ใช่ไหม
เฮ้ยเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เออเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
มาจดเจ็ด
เจ็ดมาอยู่
จบเจ็ดแปด
แปด
อ่ามามาจบกับรุ่นเจ็ดแปด
เอ อ
แต่พี่ทันตอนที่จบไปแล้วใช่ไหมแต่พี่หมูจบไปแล้ว
พี่พี่หมู โอ้ยมาทันทีหลังมาทันตอนประเภท
มาทีหลังอ่ะนี่ต้อย
มันอยู่ใน
เพราะ
ยังเป็นเด็กอยู่
โซนที่อยู่ในวงการบันเทิงเหมือนกัน
ใช่เพราะคือตอนตอนแรกไม่รู้
ไม่รู้ว่าสุกุหลาบ
แต่ว่า ไม่รู้แต่รู้มารู้ตอนตอนเริ่มต้นพอตอนหลังพี่พี่หมูนี่อยู่อยู่พิมพ์ไทย
อ่า โอ
เออใช่
หนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยนี่
้
เก่าแก่เลย
ศิษย์ศิษย์ป๋ามานะแพร่พันธุ์ นะพอดี
อืม
อ่าเราผมผมก็เป็นพวกตอนนั้นเส้นทางหนังสือพิมพ์พยายาม
เออ ใหญ่มากโอ้สังคมพิมพ์มันเป็น
อย่าอย่า แล้ว
สื่อที่ มีอิทธิพลสูงสุดเลย
อ่า แล้วก็มาเจอมาเจอตัวจริงเอาตอนที่ แกตอนนั้นแกอยู่พวกหนุ่มเน่าสาวสวยด้วยจำได้ไหม
โอ้ยโอ้โห
อ้าวใช่
อ่า
โอ้โห
หนุ่มเน่าสาวสวย
ใช่ขอให้จิตสุจิตวงเทศอ่ะมันทำหนุ่มเล่าก็
อ่าพี่จิตพี่ขันชัยเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกธรรมศาสตร์พวกศิลปากรเนี่ย
ไอ้ช้างไอ้ช้างไอ้ช้าง เออทำด้วยกัน
หนุ่มหน้าสาวสวยนี่คือชื่อแก๊งหรือว่าอะไรหรือว่าเป็น
โอ้ยสมัยก่อนเรียกหนุ่มเออหนุ่มเน่าหนุ่มเน่าสาวสวยไม่ใช่เน่านะ
ไม่ชื่อมันหนังสือกลุ่มเลยกลุ่มเลยหนุ่มเน่า สาวสวย เน่าหอหีบนอน
หอทะเลหอหีบนอนหนูไม่โทสระอา
นอนหนูมะโทสระอา
ไม่ใช่พระเอกนะ
ไม่ใช
ไม่ใช่นั่นเน่า
่
<laughs>
อันนี้ประเภทนั่นก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยได้ได้ยินกิตติศัพท์มาตลอด
ว่าว่าในด้านยังไงคนนี้เก่งหรือไง
อ่าบอกเฮ้ยเฮ้ยเราทีทีแรกก็ไม่รู้ว่าสวนกุหลาบมันรู้อีกทีตอนที่มาอยู่เซตเนี่ยหนุ่มเน่าสาวสวยอะไรตอนนั้น
เออใช่
อ่า
เริ่มมาเออมาเจอตัวจริงแล้วแกก็ไปพี่หมูไปอะไรไปเยอรมัน
อืม
ไปเรียนเยอรมัน
ก็ยังไม่บอกถึงกุหลาบเหมือนกันยังไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้
โดยตอนนั้นไม่รู้
ยังไม่รู้เออ
มามาเจอตัวจริงกันวันที่ นะ
อืม
วันที่ธีรยุทธ์บุญมีได้ที่หนึ่งประเทศไทย
<laughs> ได้ที่หนึ่งประเทศไทย้
โอ
เอาใช่
อ่านี่เป็นคนที่
ธีรยุทธ์ คนเดียวทำได้
ไปสัมภาษณ์
ได้เรียน
อืม
ไม่ใช่รู้ไว้เพราะข่าวข่าว
รู้ก่อน
อ๋อ
ข่าวเขากว่าจะออกเนี่ยมันประกาศกลางคืน
อ่า
สองทุ่มนะประมาณนั้น
สมัยนั้นใช่ต้องไปส่องเทียนด้วยอ่า
อ่าแล้วก็พี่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 สันติเนี่ยไปประมาณบ่ายสามโมง
ไปก่อนเลยที่สวนกุหลาบไปสัมภาษณ์ที่สวนกุหลาบ
ไปที่
ไอ้
อ๋อ
โรงเรียนสวนกุหลาบ
ที่นี่เตะฟุตบอลอยู่กลางสนาม
ธีรยุทธ์เล่นเล่นฟุตบอลอยู่แต่เล่นสนามบา
เออ
เออ
สนะผม เหงื่อโซกเลยนะแล้วผมสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกผมผมยาวเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ยาวขนาดนี้นะ
จำได้เลย
โอ้พอพี่หมูไปหาไปตามอาจารย์ลลิดา
เออ
ลลิดาธนพุทธิแกเป็นผู้ตอนนั้นแกเป็นรอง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 
เออ
ผู้
อาจารย์ใหญ่
รองอาจารย์ใหญ่รองอาจารย์โป่ง
อืม
เออใช่
เอ้ยไม่ใช่วินัยวินัยเกษมเศรษฐ์เพราะอาจารย์โป่งไปแล้ว
วินัยวินัย
วินัยเกษมเศรษฐ์ปรากฏว่าไปตามพี่หมูบอกเฮ้ยไปตามดิคนไหนธีรยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ธีรยุทธ์เนี่ยอาจารย์ธีรยุทธ์เนี่ยแม่งพอปิดเทอมก็มาม็อกแม่งมาเล่นกันตอนนั้นมันยังปิดเทอมอยู่เพิ่งประกาศผล พอได้ตัวมา
นี่รู้รู้ข่าวกันเลย
นู่นเลย
อืม
อะ
ข่าวข่าววงในมาก่อนเลยว่าได้ใช่ไหม
ได้
เรารู้ข่าว
โอ
โอ้ยสมัย้ก่อนหนังสือพิมพ์เนี่ยใครชิงได้ก่อนนี่แม่งโคตรเก่งเลย
น่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม สมัยก่อนนี่เขาถึงขั้นแบบเพศ ไปเนี่ยไปคว้าตัวได้แม่งเอาไปซ่อนเลย
ไปซ่อนเลย
ที่
นะ
จริงจริงจริง
เหี้ยไปซ่อนเลย
ไปซ่อน
ไอ้ฉบับอื่นมาที่หลังหาไม่ได้เอาพ่อกับแม่ก็ได้วะไอ้เหี้ยอีกฉบับมาถึงเอาพ่อแม่ไปซ่อนอีกไอ้ฉบับมาถึงไอ้ห่างั้นเอาคนใช้ก็ได้วะ คือคือยุค
อย่างอย่างนั้นเลยเหรอ
จริงจริงจริงเรื่องนี้จริง
เอ้ยสมัยก่อนนี่ไม่ได้
พี่เอาเอาไปซ่อนไหมหรือพี่ไม่ซ่อน
ไม่ก็ไป
เฮ้ยจะไปซ้อนได้ไงที่ยุทธมันล่วงสุกุหลาบเรา
ใช่
อ๋
อะ
ใช่
เห็นปุ๊บ
อ
ปรากฏว่าอาจารย์ลิดารู้เว้ยอาจารย์ลิดาทำไงวะเพราะผมก็ยาวนิดเพราะปิดเทอมเนี่ยแต่ไม่ได้ยาวมาก
เออเออ จบแล้วด้วยอ่ะเออ
นะ เอออาจารย์ลิดาบอกไม่ได้ธีรยุทธ์ เธอต้องไปตัดผมก่อน แม่งก็
อ๋อใช่ใช่ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์
ธีรยุทธ์ ก็ไปตัดที่นี่ไง
ภาพ
บ้านหม้อเทพนิยมที่ล่ำลือ
เออเทพนิยม
นี่สมัยทันมาเทพ
ได้ทัน
โอ้ดัง
เทพนิยม
ได้ทัน
มากดังมาก
ที่ อ้าวโอ้ดังมากใครๆแม่งเพราะว่าเทพนิยมเนี่ยนะเคยมีปีหนึ่งสมัยผมเรียนรอดอเสร็จแล้วแม่งก็ผมยาวหน่อยใช่ไหมแม่งเอาเลยเขามาฝึกที่โรงเรียนครูฝึกมาแม่งตรวจแถว โอ้โหแม่งเกือบเรียนเท่าไหร่ร้อยกว่าคน แม่งโดนตัดผมร้อยคนคิดดีทุกคนแม่งเดินไปเทพนิยม
เออ
และเทพนิยมแม่งมีสามเก้าอี้ไปตัดทันได้ไง
สามเก้าอี้
แม่งปรากฏว่าแม่งก็ไปบางคนตัดบางคนไม่ตัดกลับมาโอ้โห โอ้โหโอ้โหครูฝึกรอดอโอ้ โหครูมันด้วยว่างั้นงล้มไป แต่เสาต่อมาแม่งรอดอมันสั่งครูฝึก ให้ไปฝึกที่กรมรอดอ เอตรงหลังวัดโพ
อืม อ่า
เออ
มึงเที่ยวนี้ไปถึงโดน แย่งล้างแค้น ครูครูฝึกเอาซะน่วมเลยโทษฐานนี่
ตอนตอนที่พี่หมูไปหาพี่พี่ต้อยอยู่เหตุการณ์หรือว่า
อยู่ในเหตุการณ์พอดีถึงได้เล่าละเอียด
อ๋อ
ตอนนั้นไม่รู้จักต้อยไม่รู้จักต้อย
เนี่ยพี่หมูมาเนี่ยก็ถึงได้
แต่เราไม่รู้จักว่าแต่รู้ว่าสวนกุหลาบแน่นอน
อ่า
สุกุหลาบ
แต่
อ่า
อย่างเดียวรู้ว่าสุกุหลาบ
ไม่รู้แต่ไม่รู้พี่หมูสวนกุหลาบอ่า
อ่าไม่รู้เออมาถึงปุ๊บอ้าวเฮ้ยเจอตัวจริงแล้วเว้ยก็เลยโอเคตั้งแต่นั้นมาเราก็ติดสอยห้อยตามตามมาเรียนนิเทศศาสตร์มาเรียนอะไรต่ออะไรก็เนี่ยตามพี่เขา
อ่าอ่า ตามตามเลย
มาเรียนก็เรียนหนังสือพิมพ์
นะ อ่าเรียน
อาจารย์ต้อย
อืม
หนังสือพิมพ์ด้วย
เขามาเป็นอาจารย์วิชาการหนังสือพิมพ์เลย
อ่า
ที่จุฬาเลยอืม
อ่า นิเทศศาสตร์นิเทศศาสตร์จุฬาสมัยก่อนก็ตอนนั้นไปเรียนก็แบบเพศติดตาตีสอยห้อยตามในประเภทเอ้ยคอยนู่น
ไปขอเคล็ดลับการทำของทำข่าวเนี่ยเหรอหรือว่าตามไปดู
ดูทำ
เออถ้าไปด้วยกัน
ข่าวด้วย
โอ้ย
หลายอย่าง
นะฮะ
เออ
ไปไปด้วยกัน
ไปด้วยเลยเหรอ
อืม
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
มีมีฮาไม่ต้องมีฮาแน่เลย
โอ้ยประเภทนี้อะไรนะ ประวัติพอตอนหนังผมไปทำงานหนังสือพิมพ์เลยไปอยู่นู่นแล้วไปทำไอ้ไอ้ไอ้ที่โรงพิมพ์ศรีเมือง
เออ สีเมือง
อ่าพี่สันติก็เอาต้นฉบับไปส่งให้อ่าเขียน
อื
สาว
ม
อ่าเขียนอะไรต่ออะไรเนี่ยนะเอ่อชื่อหนังสือสาวสยามเขียนเนี่ย
สยาม อืม
อ่าตอนนั้นก็เริ่มต้นมีนู่นมีนี่แกก็ส่งให้เพราะว่าพอแกคุ้นกับเฮียยุทธประยุทธ์พรหมนาถสกุลก็ก็โอเคเราก็เป็นอยู่ในสตาฟกองบกนู่นนี่คอยมา
อืม
ได้
พี่สันติก็ส่ง ตอนแรกเขามาเขียนนี่เซ็กพิสดาร
<laughs>
เฮ้ย นี่เรื่องจริงๆ
เหรอ
เซ็กพิสดารเนี่ยไปไป
ผู้ผู้กับเปิดพิสดารเลย
ไปซื้อที่ไปซื้อที่เซ็นทรัล
อ๋อ
นี่หนังสือ
ไปซื้อ หนังสือเล่มละสามพันแล้วก็ติดรถไปด้วย บอกเฮ้ยแกก็ซื้อโอ้โหพี่แม่งสมัยก่อน หนังสือเล่มสามพัน
แพงนะ
แผน
แพงที่ผาย
แพง
ที่
เป็นหมื่น
มากแพง
สามพัน
เลย
มาก
เป็นหมื่น
คิดแล้วเป็นหมื่นแกบอกต้อยมึงรู้เปล่าเนี่ยเอาไปเนี่ยมันจะทำเงินมาเท่าไหร่ หมายถึงว่าได้ข้อมูลของหนังสือเล่มนั้นเนี่ยแล้วก็เซ็กพิสดารมันก็ได้มาจากหนังสือเล่มนั้นด้วย
อื
เยอะเลย
แกเลยมาเขียนแต่ไม่ใช่เซ็ก
ม อ่า
แกไปเขียนเนี่ยเรื่องขันที
อืม
นึกออกป่ะขันทีเนี่ยมันก็พิสดารน่ะ
อืมกันที่เออ
โอ้เขียนแค่เรื่องขันทีอย่างเดียวเขียนเป็นลายตะกอนลายลายลายปัก
ไปตอน อืมไปตอน
คือก็เขียนก็โอ้โหกี่ตอน ตอนตอนนั้นน่ะหนังสือสาวสยามมันดังก็มีพี่สันติเนี่ยเขียนนาทีศรีสันดรเนี่ย
ใช้ใช้ว่านาทีสีสันดรอ่า
ใช้ ใช้นามปากกานาทีศรีสันดรแล้วก็มีคนก็คือสุภักษร
หัวสอนด้วย
สุภัก
เอาละฮะ
อืมหัวสอน
ษรเนี่ยเออเนี่ยแหละมาจังหวะพร้อมๆกันสุภักษร
อืม
เนี่ยหนังสือไอ้สาวสยามเลยดังที่หายขายพวก
ต่างขายดี
นี่แล้วก็มีพันนบธนะเรืองอะไรอะไรพวกนี้พวกนี้
เออใช่ใช่
พี่ก็ตามตามตามสอยห้อยตามพี่เขาตลอด
เออเออพอเสร็จแล้วจาก จากเซ็กพิสดารก็มาเนี่ยตอนหลังมาถึงมันก็เป็นเปิบพิสดาร
เปิดพิสดาร
อืม
แล้วพี่พี่หมูก็ไปอยู่นี่แล้วไทยรัฐเอ้ยแต่อยู่มานานแล้วตั้งแต่เปลี่ยนจากไทยไอ้
อืม
ไอ้อะไรพิมพ์ไทย
อืมไม่อยู่ไทยรัฐ
นะ อ่าแล้วนี่เชื่อป่ะวันนี้โชคดีมากวันนี้มานั่งคุยกับพี่นี่
ว่า
วันนี้เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเปลี่ยนจากเสียงอ่างทองมาเป็น
นี่อะไรจำไม่ได้ โอ้เก่งไว้จำ
ฮะโอ้
เนี่ยวันนี้
นี่เก่ง
วันนี้วันที่ยี่สองพันห้าร้อย
นี่นี่เขาเก่งเขาเป็นครู
โหพี่จำแม่นมากเลยอะ
ห้า
เราจำไม่ได้
ไม่ใช่ฟุก
<laughs>
ไม่พอดีผมก็เฮ้ยนี่แม่งวันนี้เป็นเป็นวันในนี่เนี่ยวันวันวันครบรอบเริ่มต้น
อ๋อ
เลยเสียงทองเป็น
เนี่ยที่ปะกำพล เสียงอ่างทองก่อนสมัยก่อนเป็นเสียงอ่างทอง
เป็นทอง
อืม
แต่วันนี้วันที่ยี่สิบห้า เนี่ยแล้วก็พี่หมูมาอะไรต่ออะไรพี่หมูเขามาไปทำการการวงการเมืองตอนหลังโดน
โดน
สมัคร
แล้วมาหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์อีก
แม่งโดนสามคน
เออ
ไทยรัฐที่สมัครห้ามห้ามเขียนเลย
ห้ามเขียนเลย
อืม
มีพี่อุทธรเนี่ย
เออน้าทอนด้วยน้าทอนด้วย
มีสามคน ธรพลกุลสันติเสวตวิมลกับใครคนที่สมัครบอกให้ไปขอโทษ
อืมแล้วก็ ไม่ไป
ขอโทษฐานเนี่ยเพศตอนตอนนั้นสมัครเขากะสมัครสมัครเขา
ใหญ่มาก เป็น
เขาเป็น
รัฐมนตรีมหาดไทย
เอ่อเป็นรัฐมนตรีเขาประเภทพอมันปุ๊บปิด แล้วก็บอกปะพี่หมูก็ละเหตุเลยกัน
นี่ ละเอียดนะ
จาก
ละเอียด
จากอะไรจากนักข่าวการเมืองนักข่าวสงครามอะไรมาเขียนหน้าสาหน้าสี่แล้วสามตา
ใช่
อืมอ๋อ
นามปากกาสามตาแต่แทนที่จะเขียนสอสระอามอตาเนี่ยเขียนเป็นลูกลูกตาสามลูกตาสอ
ตัวเองตัวเอง
คิดดีประเภทลูกเล่นนี่เยอะใช่ไหม นี่แล้วพวกนี้ นักพิมพ์สมัยก่อนนี่นะประเภทแม่งมันๆเยอะอย่างพี่โกเนี่ย
กูมี
โกวิทศรีจราจันทร์
อ่
ได้
นี่ประเภทอักษรศาสตร์แกเขียน
า
สวนสัตว์จุฬา
เดนิว รู้ป่ะแกใช้นามปากกาเวลาแกเขียนเรื่องเรื่องไอ้นี่นะ
ไตรลงสามสี
เออแกใช้ว่าโตมอนไตรง
โตมอนสาม เอ่อตรงใจลงเออ
อ่าโตมอนไตรงโตมอนแปลว่าอะไร
เออ ไอยอาวุธ
หอก
อาวุธเออ
หอก แล้วก็
หอกสามสี หอกสามสี
โอ้แม่ง แล้วบอกโอ้โหพี่โก โคตรลึกเลยคือแกเขียนคอลัมน์ไอ้พวกทะลึ่งนะแกจะใช้ละโตมอนไตรง แม่งแล้ว